หมู่หนึ่ง L I ลิเธียม Na ก็คือโซเดียม ส่วน K ก็คือธาตุโพแทสเซียม Rb คือรูบิเดียม ส่วน Cs คือซีเซียม Fr ฟรานเซียม ไปหมู่สองนั้น B เบริเลียม Mg คือแมกนีเซียม Ca ก็คือแคลเซียม Sr ก็คือธาตุสตรอนเทียม Ba ก็คือเบเรียม ส่วน Ra ก็คือเรเดียม ไปหมู่สามนั้น B คือโบรอน Al อลูมิเนียม ส่วน Ge ก็คือแกลเลียม และ In ก็คืออินเดียม Tl ก็คือเทลเลียม หมู่สี่สิคือคาร์บอน Si ซิลิคอน ส่วน Ge คือเจอร์เมเนียม Sn นั้นคือทินดีบุก Pb ก็คือธาตุเหล็กตะกั่ว หมู่ห้า N ไนโตรเจน P คือฟอสฟอรัส As ก็คือธาตุอาร์เซนิก Sb แอนติโมนี ส่วน Bi ก็คือบิสมัท ไปหมู่หก O ก็คือออกซิเจน ส่วน S ก็คือซัลเฟอร์ Se ก็คือซีลีเนียม Te ก็คือเทลลูเรียม Po คือโพโลเนียม หมู่เจ็ด F ฟลูออรีน Cl คือคลอรีน ส่วน Br ก็คือโบรมีน ส่วน I นั้นคือไอโอดีน At เอทาทีน จบแล้วธาตุหมู่เจ็ด ไปหมู่แปด He ฮีเลียม Ne ก็คือธาตุนีออน Ar ก็คืออาร์กอน Kr ก็คือคริปตอน Xe คือซีนอน ส่วน Rn ก็คือเรดอน ท่องจบแล้วก็สบายใจสิ่งที่ผมอยากได้ อยากได้คะแนนเต็ม สรุปเลยนะ บอกครูอีกทีว่ากลุ่มเหล่านี้ อยากได้สีทุกคน
เจียมตัวก็ได้แต่ เจียมใจ ทนทำใจได้แต่เฝ้ามองดูเธอฉันคงไม่มีสิทธิ์จะคิดดังว่าฉันนั้นรักเธอได้แต่เพ้อรักเธอข้างเดียว